สวัสดีค่ะทุกคนทรายนะคะ เป็นเซลล์ประจำโครงการ Glory Village Pattaya นะคะ วันนี้ทรายจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมนะคะ ทัวร์โครงการของเรากันเลยดีกว่าค่ะว่า ตอนนี้นะคะ โครงการของเราเนี่ยสร้างเสร็จไปถึงไหนแล้ว แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรดีบ้างนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นหน้าโครงการของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนสังเกตได้เลยว่าทางเข้าโครงการเนี่ยกว้างมากๆนะคะ และที่สำคัญตรงนี้เลยเป็นไฮไลท์ของโครงการเราค่ะนั่นก็คือนะคะสวนหย่อมขนาดใหญ่เนื้อที่ 6 ไร่เลยทีเดียวนะคะ และทางนี้นะคะ โครงการของเรายังอยู่ใกล้ทางด่วนมอเตอร์เวย์สาย 7 อีกด้วยนะคะ เดินทางสะดวกมากๆค่ะ และก่อนเข้าโครงการยังมีรปภ.รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะ เข้ามาดูด้านในโครงการกันบ้างนะคะ จะเห็นเลยว่าถนนเมนหลักเนี่ยหน้ากว้างถึง 9 เมตรเลย และในส่วนนี้นะคะ ก็เป็นโซนสวนหย่อมขนาดกลาง เนื้อที่กว่า 200 กว่าตารางวาเลยทีเดียวค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าบ้าน Type C นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังนี้เขามีอะไรบ้างนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูในส่วนของที่จอดรถกันก่อนดีกว่าค่ะ Type C นะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 3-4 คันเลยนะคะ หน้ากว้างมากๆค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ทางเข้าบ้านทางหลักนะคะ ก็จะเป็นประตูเป็นระบบ digital lock นะคะ สามารถใช้ได้ 3 ระบบเลย ก็คือสแกนม่านตา สแกนนิ้วมือ หรือว่ากดรหัสก็ได้นะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันภายในตัวบ้านนะคะ จะบอกเลยว่าทางโครงการของเราเนี่ยมีการออกแบบพิเศษนะคะ ให้ความรู้สึกแบบ High Ceiling นะคะ ไม่มีเสากลางบ้าน ก็จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยมีความโปร่งโล่งไม่แออัดแน่นอนค่ะ ทั้งนี้ด้วยการออกแบบดีไซน์แบบคุมโทนสีภายในตัวบ้าน จึงทำให้มีความรู้สึกถึงความเรียบหรูและสบายตาจัดเต็มกับครัวทั้งสองสไตล์ ทั้งสไตล์ยุโรปและสไตล์ไทย มาพร้อมกับตู้ built-in และเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง สำหรับในส่วนของแม่บ้านนะคะ ทางโครงการของเราเนี่ยก็มีให้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนซักล้างนะคะ แล้วก็อยู่ติดกับห้องแม่บ้านอีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างดีกว่านะคะ ห้องนอนแรกนะคะ จะเป็นห้องนอนด้านล่าง มีไว้รับแขกหรือว่าผู้สูงอายุก็สามารถนอนห้องนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าค่ะ ว่าชั้น2เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับโซนแรกนะคะ ตรงนี้เป็นห้องดื่มชานะคะ หรือว่าจะบิวเป็นห้องนั่งทำงานก็ได้ อยู่ติดกับ Family Area ตรงนี้เลยนะคะสำหรับห้องนอนนะคะ ก็คือมี 3 ห้องนอนนะคะ อยู่ด้านบนนะคะทุกห้องเนี่ยเราก็จะมี built-in closet ให้นะคะ แล้วก็มีระเบียงให้สำหรับทุกห้องเลยนะคะ ตรงนี้สวยมากๆเลย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเข้าอยู่แล้ว ขอให้อดใจรออีกสักครู่เดียวนะคะ เพราะว่าสำหรับโซนแรกเนี่ยทางโครงการของเราจะสร้างแล้วเสร็จภายในก่อนสิ้นปีนี้แน่นอนค่ะ